สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ช่องPaiPaPai ได้มีโอกาสนำเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีซ่างสิน มาเล่าสู่กันฟังค่ะ พิธีซ่างสิน หรือส่งเทพเจ้าขึ้นสวรรค์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 คือธรรมเนียมแรกกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ยามค่ำผ่านเที่ยงคืนวันที่ 25 มกราคม เข้าสู่วันที่ 26 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ตามความเชื่อของคนจีนส่วนใหญ่ของเมืองไทยนั้น การส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ คือการส่งเจ้าเตาไฟ หรือคนที่ตะกั่วป่าเราเรียกพระองค์นี้ว่า ซือเบ่งเจ้ากุ้น ขึ้นไปยังสวรรค์ เพื่อรายงานความดี ความชั่วของคนในบ้าน ดังนั้น ชาวจีนซึ่งถนัดการติดสินบน จึงมักจะถวายของหวานหวาน และเหนียวติดฟัน อย่างเช่น ขนมเข่งเป็นต้นค่ะ เพื่อให้พระองค์พระ รายงานแต่เรื่องดีๆ และเรื่องชั่วๆให้น้อยลง จากการเคี้ยวขนมเข่งเหนียวๆนั่นเองค่ะ แต่ของโรงพระตลาดใต้ ศาลเจ้าพ่อกวนอู คนตะกั่วป่าในตลาดเก่า การซ่างสิน หรือส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์นั้น จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์แค่เพียงเจ้าเตาไฟเท่านั้นนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงการส่งเสด็จองค์พระของอ้าม ขึ้นไปถวายพระพร และถวายรายงานแก่องค์หยกองค์ทรงเต ยังบนสวงสวรรค์ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ บุคลากรของโรงพระตลาดใต้ จะทำพิธีส่งองค์พระของศาลเจ้า ในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 24 เดือน 12 ตามปฏิทินจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2565 หรือคืนวันที่ 25 มกราคม นั่นเองค่ะ การส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นั้น โรงพระตลาดใต้ได้ทำการสืบทอดส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยคุณค่า ความศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่จำเป็นต้องแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆ แต่ดิฉันเชื่อว่า ทุกๆคนในศาลเจ้า สามารถรับรู้ถึงความคงอยู่ขององค์เทพ ที่ช่วยปกป้องคุ้มครอง ผู้คนในเมืองตะกั่วป่าเป็นอย่างดีค่ะ ก่อนจากไป ดิฉันต้องขอขอบพระคุณ บทความดีๆ และข้อมูลต่างๆจากนายนุ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปายพาไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ